เดี๋ยวมาดูอะไหล่ซ่อมของคันนี้กันนะครับเดี๋ยวอันนี้เรามาคุยกับเรื่องพวกชุดคลัตช์ก่อนนะครับอันนี้ระบบของชุดคลัตช์นะ อันนี้คือระบบของชุดคลัตช์ก็จะมีตัวนี้ของใหม่นะครับ ผ้าของใหม่นะครับปรับหน้านะครับไปให้โรงกลึงเขาปรับหน้ามาแล้วนะครับเวลาเบรกนะครับจะได้ไม่ต้องลื่นจะได้ไม่ต้องสั่นตัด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 เวลาปล่อยคลัตช์นะครับชะลอคอยคลัตช์นะครับอันนี้ก็คือของใหม่เลยนะครับนี่ของใหม่นะครับผมใช้ของยี่ห้อนี้เลยนะครับไอซินนะครับทั้งชุดเลยนะครับลูกค้าบอกว่าอยากจบอยากใช้ยาวๆนะครับผมแล้วก็ลูกปืนกดคลัตช์นะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็ซีลเพลาขับสองตัวนะครับผมแล้วก็จะมีซีลท้ายเครื่องนะครับซีลท้ายเครื่องนะครับ อันนี้คือเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดาก็ ล้างให้อย่างดีนะครับผมล้างให้แล้วนะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติมันจะ โอ้โหซกมกมากเลยเอาง่ายๆเลยพูดตรงๆเลยนะครับแล้วก็ <coughs> พวกนี้ผมก็ล้างหมดแล้วมีแต่น้ำมันอะไรเลอะเทอะหมดนะครับล้างให้เรียบร้อยละ ซีลท้ายเครื่องนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับต้องถอดเอ่ยหน้าไฟวินออกมาจะมองเห็น นี้นะครับซีลนะครับเอ่อสังเกตดูกันนะครับระหว่างถ้าใครน้ำมันเครื่องหยดนะครับระหว่างเครื่องกับเกียร์นะครับหรือ เอ่อไหลไปที่แถวอ่างเกียร์อะไรพวกเนี้ยอ่างน้ำมันเครื่องเนี้ยก็สันนิษฐานไว้เลยนะครับซีลท้ายเครื่องน่าจะรั่วจะซึมนะครับถ้าถึงเวลาขนาดนี้แล้วเอ่อถ้าใครมีงบหน่อยนะครับก็ทำอย่าง คันนี้นะครับทำทีเดียวจบทีเดียวคันนี้ที่ผมรื้อเนี่ยเออเครื่องคันนี้ เครื่องคาบูนะครับคันนี้เครื่องคาบูลูกค้าเขาจะมาแปลงเป็นหัวฉีดด้วยนะครับอันนี้ชุดสายไฟหัวฉีดผมได้ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับพร้อมกล่อง อี ซี ยู ต่างๆนะครับคันนี้เครื่องคาบูนะแปลงเป็นหัวฉีดแล้วลูกค้าให้มาทำรายละเอียดพวกเอ่อผ้าคลัตช์นะครับโอเวอร์ฮอลผ้าคลัตช์ใหม่หรือเปลี่ยนอุปกรณ์ของชุดคลัตช์ใหม่หมดเลยนะครับก็ดูตามรูปกันเอานะครับอันนี้ท่อ ไอ ดี ของหัวฉีดนะครับผมก็ได้ล้างทำความสะอาดเพื่อจะได้ประกอบขึ้นไปนะครับผม แล้วมาดูนะครับคอท่อไอเสียนะครับผมจะเอาใช้คอเดิมฝังเป็นออกซิเจนเซนเซอร์ให้นะครับคุณใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่ต้องกลัวประหยัดน้ำมันกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม ระบบช่วงล่างพูดถึงระบบช่วงล่างของลูกค้าก็ไม่มีอะไรนะเท่าที่ผมตรวจเช็คนะครับเท่าที่ผมตรวจเช็คไม่มีอะไรเลยนะครับลูกค้าของลูกค้าดีมากนะครับพวกชุดยางแท่นเครื่องนะครับลูกหมากนี่เอ่อ ยางกันฝุ่นนี่เดี๋ยวผมหามาเปลี่ยนแล้วอาจจะระบีนะครับที่ผมซื้อมาแล้วนะครับผมเนี่ยยังแน่นอยู่นะครับพวกนี้ก็ยังแน่นอยู่เนี่ย แน่นอยู่นะครับยางอะไรก็ยังแน่นอยู่ลูกปืนล้อยังโอเคอยู่นะครับผ้าเบรกยังหนาอยู่ก็ถือว่าโอเคเลยของคันนี้นะครับรายการซ่อมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับช่วงล่างอาจจะมียางหุ้มแหลกซ้ายขวานะครับซ้ายขวาสองตัวแค่นั้นเองนะครับอื่นๆเดี๋ยวผมเช็คดูให้นะครับพวกตาน้ำต่างๆอะไรต่างๆเดี๋ยวดูแลให้ครับผมยังมีอีกหลายรายการนะครับ โอเคคร่าวๆรีวิวไว้ประมาณนี้นะครับเล่าสู่กันฟังทำจริงจบจริงลูกค้าจบแน่นอนรับประกันนะครับพวกชุดคลัตช์เนี้ยจริงๆแล้วเราต้องทุกครั้งนะครับถ้าเราทำขนาดนี้แล้วเราต้องมาทำชุดใหญ่แบบนี้เลยคุณจบแน่นอนคุณใช้ยาวๆแน่นอนนะครับลูกปืนกดคลัตช์ของใหม่นะครับอันนี้ยางหุ้มลูกหมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะระบีเข้าไปใหม่นะครับอันนี้ยางหุ้มแหลกก็ประมาณนี้อันนี้เบ้าโชคนะครับจะมีมีเบ้าโชคอีกคู่นึงนะครับลูกค้าก็ดูประมาณนี้เลยนะครับคันนี้เครื่องคาบูแปลงเป็นหัวฉีดนะครับคันนี้ลูกค้าอยากให้ service เอ่อ พวกชุดคลัตช์เราก็จัดดูแลให้เต็มที่นะครับอันไหนเสียก็คือเสียอันไหนดีก็คือบอกว่าดีนะครับรายการซ่อมก็ประมาณนี้นะครับช่วงล่างลูกค้าดีมากนะครับไม่มีปัญหาอันไหนบอกดีว่าดีอันไหนบอกเสียก็ซ่อมดูแลกันไปนะครับแก้ให้ตรงจุดลูกค้าจะได้ภูมิใจที่เรา ดูแลให้ลูกค้าดีกว่านะครับอันไหนบอกว่า เละก็คือเละจริงๆอันไหนบอกว่าดีก็ เก็บเอ่อสิ่งที่ดีๆเอาไว้ให้ลูกค้าใช้ต่อนะครับอันไหนที่เสียหายก็ค่อยมาดูแลกันใหม่โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมพวกผ้าคลัตช์เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่หมดหรอกนะครับลูกค้าเขาอยากเปลี่ยนนะครับเอ่อดูดูง่ายๆนะครับคุณดูสปริงนะ สปริงของอันนี้ของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะแล้วคุณก็มาดูสปริงของยี่ห้อไอซินนี้สปริงเยอะมากนะครับ สปริงเยอะมากก็แสดงว่ามันต้องนิ่มนวลกว่า ของเดิมแน่นอนมันต้องปล่อยคลัตช์อะไรคลัตช์มันต้องนิ่มนวลเนาะอย่างนั้นเขาไม่ทำมาทั้งสี่ห้าตัวสองสี่หก หกตัวนะครับอันนี้มีแค่สามตัวนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผมทำให้ลูกค้าไปหลายคันก็จบนิ่มนวลมากนะครับ บอกได้เลยจบทุกคันนะครับน้ำมันเกียร์ลืมบอกไปนะครับว่าดำมากนะครับน้ำมันเกียร์ของคันนี้เป็นโคลนเลยนะครับนี่มาให้ดูตรงนี้นะครับน้ำมันเกียร์ ดำมากนะครับดำเป็นโคลนเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเกียร์เดี๋ยวผมพยายาม พยายามถ่าย พยายามเขย่าออกให้หมดได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเกียร์กันใหม่โอเคประมาณนี้ครับผม อันนี้ลูกเกียร์นะครับ ได้เปลี่ยนซีล ตัวนี้ให้ละไหนๆก็ถอดออกมาแล้วมันเปลี่ยนง่ายก็เลยมาเปลี่ยนข้างนอก นะครับลูกปืน ทาจะรีให้นิดหน่อยนะครับลูกปืนกดคลัตช์ แล้วก็ชุดคลัตช์ด้านหน้าใส่ให้แล้วนะครับแล้วก็ซีลซีลไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับซีลซีลท้ายเครื่อง นะครับไม่ได้ถ่ายดูใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับของยี่ห้อไอซินนะครับก็ดูกันเอา ของใหม่ทั้งลำนะครับ ชุดเขาเรียกว่าชุด เอ่อเปลี่ยนคลัตช์นะครับชุด ชุดคลัตช์นะครับชุดคลัตช์ทั้งหมดเลยนะครับปรับหน้าไฟวงไฟวิน อะไรต่างๆนะครับ นี่ ไอซินนะครับ นี่ของเขายี่ห้อนี้ก็ไอซินดูดีๆนะครับชัดแจ๋ว นะครับสนิมมันอาจจะขึ้นหน่อยเพราะเขาเอาน่าจะเก็บไว้นาน นะครับมันอยู่ในกล่องนะครับแค่ดูแค่นี้ก็แล้วไม่มีรอยเลยนะครับของใหม่ ตอนที่ลูกปืนมันกดนะครับ ของใหม่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับปรับหน้าไฟวินให้ด้วย นะครับจบนุ่มนวลนะครับขนาดเหยียบคลัตช์ขนาดปล่อยคลัตช์นะครับนุ่มนวลแน่นอน ตัวนี้คือตัวอุปกรณ์นำศูนย์นะครับ อุปกรณ์นำศูนย์ นะครับเพื่อให้รูคัดตรงนะครับ โอเค จะได้เสียบแกน torque ในนี้ นะครับให้มันตรงๆนะครับลูกปืนผมทาจระบีให้หน่อย ให้รอลื่นนิดนึงนะครับเวลามันขยับ ขยับเงี้ย นะ อันนี้ลูกปืนใหม่นะหมุนไม่มีดังนะครับของเดิมดัง นะครับ โอเค เกียร์ได้ยกขึ้นเรียบร้อยนะครับ โอเคเก็บรายละเอียดดูพ่นสีให้ด้วยนะครับเดี๋ยวล้างห้องคงห้องเครื่องให้นะครับ เอ่ออันนี้ชุดสายไฟหัวฉีดเดี๋ยวประกบให้เรียบร้อย นะครับอื่นๆไม่มีอะไรเยอะนะครับช่วงล่างของคันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลูกค้าบอกให้เปลี่ยนเอ่อ กันชนนะครับแล้วก็บังโคลนซ้ายขวาแล้วก็แผ่นใต้ท้องซ้ายขวานะครับมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูที่รถกันนะครับ ดูนะครับกันชนใส่ยึดให้เรียบร้อยได้มาตรฐานแน่นอนนะครับดีกว่าของเดิมแน่นกว่าของเดิมแน่นอนนะครับความยึดความแน่นของเขานะครับแน่นทุกจุดนะครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับเดี๋ยวมาดูบางโกนนะครับบางโกนชิ้นซ้ายขวานะครับผมยึดให้เรียบร้อยแล้วนะครับดูกันเอานะครับในการยึด ของผมรับประกันว่าไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ น็อตต่างๆนะครับอันนี้คือของใหม่นะครับ แล้วก็ชิ้นด้านในนะครับ แล้วก็จะมีโช้คของใหม่ด้วยนะครับยางกระแทกของใหม่นะครับดูกันเอานะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับดูแลให้ลูกค้านะครับระบบช่วงล่างของลูกค้าดีมากนะครับคันนี้ไม่ช้ำนะครับแล้วก็จะมีเบ้าโช้คนะครับผม อันนั้นฝั่งซ้ายนะฮะเดี๋ยวมาดูใต้ท้องนะครับใต้ท้องเป็นยังไงนะครับมุดดูกันเลยนี่นะครับใต้ท้องก็ได้นี่เลยชิ้นนึง นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่อีกชิ้นนึงนี่ นะครับก็จะได้สภาพแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ของใหม่นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งคนขับนะครับนี่ดูกันเอานะครับยึดเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัว มาผมแล้วมันจะหลุดนู่นนี่นั่นนะครับ นี่ นะครับยึดน็อตให้ทุกจุดนะครับไม่ต้องกลัวว่า จะหลุดลุยน้ำไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ดูโช้คครับโช้คของใหม่นะครับจัดโช้คของใหม่นะครับอันนี้โช้คใหม่นะไม่ใช่โช้คอัดนะครับ คุณดูเบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คเนียนๆเลยนะครับไม่มีปูดขึ้นมาไม่มีแตกลายงา ของใหม่นะครับ อันนี้เครื่องคาบูนะครับ แปลงร่างเป็นหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับแปลงร่างหมดแล้วนะครับทุกจุดเลยนะครับทั้งฝาวาล์วทั้งท่อไอดีต่างๆนะครับทุกจุดทุก สิ่งทุกอย่างนะครับเป็นหัวฉีดไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีคอยแยกเนี่ยทีเด็ดคือคอยแยกนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับทุกจุดนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตอนที่รื้อเกียร์นะครับพ่นสีให้ด้วย นะครับ เก็บรายละเอียดให้มันสวยงามให้สมบูรณ์ได้มากที่สุดนะครับ ท่อน้ำต่างๆก็เปลี่ยนนะครับ อันไหนเปลี่ยนได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ที่ได้ไม่ต้องรั่วซึม นะครับ ท่อน้ำต่างๆดูกันเอานะครับ นี่รอยเขียนใหม่ๆนะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวมารีวิวกันให้ดูกันอีกครั้งนะครับคันนี้รายละเอียดค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับผม แล้วก็จะมีตาน้ำด้วยนะ ผมตอกให้สามตัว นะครับ ตาน้ำทองเหลืองนะครับ จะมองเห็นไหมเอ่ยนี่ดูกันเอานะครับ ตาน้ำทองเหลืองตอกให้สามตัว นะครับ เดี๋ยว ออกซิเจนต่างๆ เดี๋ยวเราลองมาวัดดูนะครับว่าค่ามันขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นก็เปลี่ยนให้ นะครับ คันนี้ทีเด็ดเอ่อจะมี เรือนไมล์ด้วยนะ ลูกค้าบอกว่าอยากให้ใช้เรือนไมล์เวลา on สวิตช์ไฟ engine ต้องขึ้น โอเค เดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยว wiring สายไฟให้ใหม่ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปสั่งซื้ออยู่นะครับ เดี๋ยวมามือสองนะครับ เดี๋ยวหลอดไฟเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับ เออเหลือแต่ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อย นะครับ ขอบคุณมากที่มาให้ผมดูแล เดี๋ยวเอาให้เครื่องติดก่อนวิ่งได้ก่อน นะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มาทำมาหาผมแล้ว เดี๋ยวดูแลให้ เหลือบานแป๊บนะครับ ใส่ เอ่อ ใส่กรองน้ำมันเบนซิน นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ใครที่มาให้ผมดูแล ได้เลยครับ ช้าหน่อยแต่จบแน่นอนนะครับ